สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล วันนี้วันพฤหัสที่ สิบสาม ตุลาคม หกห้า ผมอยู่ที่ภูเก็ต วันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงประเด็น เรื่อง ที่ลุงพลเนี่ย น่าจะหลุดหรือน่าจะติดหรือน่าจะชนะหรือน่าจะแพ้คดี พอดีเมื่อเช้านี้ผมไปเดินเล่นออกกำลังกายที่ชายหาดป่าตอง แล้วก็เจอท่านธนันนะครับท่านธนัน ยูทูบเบอร์คนดังท่านหนึ่งที่ยืนหนึ่งมากับ ลุงพลมานานแล้ว ได้พูดถึงว่า คดีเนี่ย ท่านธนันเนี่ย ได้ไปคุยกับนักกฎหมาย และนักกฎหมายก็มองว่า เคสที่จะเอาลุงพลเนี่ย ติดคุกได้ก็ต่อเมื่อจะต้องมีพยานอย่างน้อย หนึ่งในสาม หรือสามอย่างเช่น ประจักษ์พยาน ประจักษ์พยานก็คือคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับหรือไม่งั้นก็ต้องเป็นพยานวัตถุ เช่น มีดไม้หรืออาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ แล้วก็มี เขาเจอแล้วก็ไปตรวจมี ดี เอ็น เอ หรือ มี คราบรอยนิ้วมือของลุงพลตกอยู่อย่างเนี้ยก็เรียกพยานวัตถุแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือพยานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์โดยตรง เช่นการตรวจ ดี เอ็น เอ หรือตรวจ ของบางอย่างที่ตกหล่นอยู่เส้นไหมเส้นผมเส้นอะไรก็แล้วแต่ แล้วสามารถเชื่อมโยงไปยังลุงพลได้ถ้าอย่างเงี้ย จะเถียงไม่ออกเลยครับ แต่ แต่ทุกคนก็ที่ติดตามคดีนี้มานะครับ ก็เห็นเห็นอยู่นะครับ ถ้ามีประจักษ์พยานในหมู่บ้านนะครับประจักษ์พยานเนี่ยร้อยสองร้อยคนนะ ลุงพลจะเสร็จไปตั้งแต่เกิดเหตุแล้วครับไม่ผ่านมา หนึ่งปีหนึ่งเดือนแน่นอน เพราะมันไม่มีประจักษ์พยาน แล้วเราก็จะเห็นอีกอย่างนึงก็คือในช่วงที่เกิดเหตุใหม่ๆกระทั่งช่วงเดือนตุลาคมปี หกสามที่ได้เปลี่ยนผบตรเนี่ยลุงพลเอง ได้มาที่กรุงเทพแล้วก็ยังมาร้อง ให้ข่าวกับสื่อว่าอยากจะให้มีการสอบสวนเรื่องนี้ต่อไปไม่อยากให้มีการแฝงคดีซึ่งตอนนั้นเนี่ย สอบสอบสวนมาแล้วประมาณห้าหกเดือนเนี่ยมีข่าวว่าจะแฝงคดี ซึ่งเราก็มาดูแล้วเนี่ยถ้าลุงพลแกผิดจริงเนี่ยก็คงไม่วิ่งไปให้ตำรวจเนี่ย เดินเรื่องสอบสวนเรื่องนี้ต่อ อันนั้นก็คือเคสเนี้ยทนายพูดมาหลายหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่า ประจักษ์พยานสรุปแล้วณวันนี้ ณวันนี้เองเนี่ย เท่าที่ฟังดูนะครับพยานที่ว่าน่าจะเป็นผล ผลร้ายต่อลุงพลมากที่สุด ก็ ก็ถือว่าไม่มีอะไรเลยแล้วแถมจะเป็นผลดีกับลุงพลด้วย เช่นอะไรป้าแตงโม หรืออะไร คนที่เจอนะ คนแรกเจอศพอะจำชื่อไม่ได้แอดบัต นะครับ ซึ่งแค่ไปพูดความจริงแค่นี้เองนะว่า คุณแตงโมเนี่ยซึ่งไปพูดความจริงแค่เรื่องของเวลาที่ จำได้ว่า สดิ้งเนี่ยมาตามหาชมพู่ในช่วง แปดโมงยี่สิบ ถึง แปดโมงสามสิบ อะไรเนี่ยแค่นั้นเองเนี่ย เอฟ ซี ฝ่ายลุงพลก็คือฮากันแล้วครับ จริงๆเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า อย่างที่ทนายเคยพูดเนี่ยเอาทั้งหมู่บ้านมายืนยัน ก็ทุกคนก็ต้องพูดว่าน้องหายก่อน ไฟดับแล้วไฟดับก็ก่อนเก้าโมง แล้ว ก็ไม่มี ไม่มีใครสามารถยืนยันได้นะครับว่า ลุงพลเนี่ยอยู่ในบริเวณบ้านสามสี่หลังแล้วก็อยู่ใน อยู่ในหมู่บ้านเพราะฉะนั้น ยิ่งฝ่าประจักษ์พยานนะครับประจักษ์พยานก็คือคนที่ต้องเห็นเหตุการณ์ในขณะที่เกิดเหตุหรือใกล้ชิดกับเหตุการณ์มากที่สุด อย่างเช่น เห็นกำลังแทงกำลังยิงกำลังฟันกันนะหรือไม่งั้นก็หลังจากที่เกิดเหตุแล้วก็เห็น ใครคนเนี้ยวิ่งออกมาจากบริเวณที่เกิดเหตุในเวลานั้นคาบเกี่ยวกันแบบ ต่อเนื่องเลยเนี่ยถือว่าเป็นประจักษ์พยานได้เลยครับ แต่ของ คดีเนี่ย อย่างนี้ที่ทนายท้าน่ะก็คือเอามาทั้งหมู่บ้านเนี่ยก็ไม่มีประจักษ์พยานเพราะฉะนั้นเคสนี้ประจักษ์พยานเนี่ยสบายใจได้ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันที่สอง พยานในเรื่องของวัตถุ มีไหมครับ วัตถุพยานที่ไปเทียบถึงลุงพลเนี่ยไม่มีอะไรเลยกระทั่งเส้นขนเส้นผมเนี่ย ก็ไม่ได้เกี่ยวกับลุงแต่ไปพันถึงป้าแตน แล้วก็มาเชื่อมถึงลุง อ่ะเอาที่สองเคสที่สองก็ไม่มีอันที่สามคือพยานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ มีคราบลายนิ้วมือของลุงไหม มีคราบใยเสื้อผ้าหรือ อ่า อะไรก็แล้วแต่เช่นหมวกไหมพรมรองเท้าถุงเท้า ที่ไปตกของลุงนะครับที่เขาตรวจได้สมมุติว่าไปเจอเส้นใยเนี่ยแล้วก็ไปตรวจแล้วว่าเออเส้นใยตรงเนี้ย มันเป็นเส้นใยจากเสื้อของลุงที่เอาไปเสื้อของลุงไปตรวจอ้าวแสดงว่า ลุงก็ต้องใส่เสื้อตัวนี้ในขณะที่ ไปอยู่บริเวณที่เกิดเหตุแล้วมันทำให้เส้นใยของเสื้อตกไว้แต่นี้ก็ไม่มี ไม่มีคราบทางด้านที่ทางด้านนิติวิทยาศาสตร์เลยส่วนเส้นผมมีขนนี่ไม่ต้องพูดถึงครับมันไม่เกี่ยวข้องกับลุงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ทนายอยากจะให้ เอฟ ซี ของลุงพลนะครับแล้วก็ให้ เอฟ ซี ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทำใจเถอะครับว่า คดีนี้ มันก็แค่เกมที่เอาลุง ไปเป็นผู้ต้องหาแค่นั้นเอง แต่การจะมาพิสูจน์ คน ว่าฆ่าคนตายเนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้เราจะไปลงโทษเขาได้ มันจะต้องมี ประจักษ์พยานหรือไม่งั้นพยานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์หรือพยานวัตถุอย่างที่ท่านทนายพูดมาที่ไปท่านไปถามทนายท่านอื่นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องยอมรับความจริง แล้วทนายที่มาพูดเนี่ย ทนายก็ไม่ได้ไปเป็นศัตรู ของฝ่ายแม่นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นศัตรูของฝ่าย เอฟ ซี ฝ่ายตรงข้าม ทนายมาพูดถึง คดีแค่นั้นเองที่ทนายติดตามมาตั้งแต่วันที่เกิดเหตุใหม่ๆแล้ว ทนายมาตามแล้วอยากจะมาพิสูจน์ความจริงแต่ไม่ใช่มีอารมณ์ร่วม ที่จะต้องไปแบ่งฝักแบ่งฝ่ายทะเลาะกับคนนี้ทะเลาะกับคนนั้น ไม่ใช่ครับมันไร้สาระสำหรับตัวทนายมาก ทนายมาพูดหลักกฎหมาย โอเคอย่าง <coughs> มีบางท่านเนี่ยที่ทนายพูดถึงสคหนึ่งแล้วก็ไอ้ที่ จับ จี พี เอส อะไรอย่างเงี้ย มีบางท่านก็อยู่ต่างประเทศก็พยายามมาแฝงทนายเหลือเกินนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ อันนั้นก็เป็นสุภาพสตรี ปล่อยผ่านไปนะครับ แต่ทนายไม่ยุ่งนะครับเขาจะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงว่าทนายโง่ทนายไม่รู้เรื่องทนายจะอะไรก็แล้วแต่ นะครับก็ถือว่าอโหสิกรรมกันไปและจบกันไปนะครับสำหรับสุภาพสตรีท่านนั้น รวมกับทุกๆท่านเนี่ยคือเรามาค้นหาความจริงกันดีกว่าว่า ผู้ถูกฟ้องหรือลุงกับป้าเนี่ยกระทำความผิดจริงไหม แต่ อย่าสำหรับตัวทนายนะส่วนส่วนท่านอื่นจะไปปะทะอารมณ์กันแล้วจะไป อะไรกันด่าทอกันหรือจงเกลียดจงชังอะไรกันเข้าเลือดเข้าเนื้อก็ก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับสิทธิ์ของท่าน แต่ตัวทนายเองเนี่ยจะมาพิสูจน์แค่ว่า ลุงกับป้าเนี่ยไม่ใช่ผู้ต้องหาในคดีนี้ แม้ว่าจะถูกฟ้องนั่นก็คือระบบกล่าวหามีข้อสงสัยมันก็ฟ้องได้ แต่การที่จะเอา ไปติดคุกติดตารางในคดีฆ่าคนตายตามมาตราสองแปดแปดเนี่ย ลองลองมาคิดถึงหัวอกนะครับ ถ้าลุงเขาไม่ได้ทำอ่ะ แต่สังคมอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจงเกลียดจงชังแก จะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่เพราะคนเรามันไม่มีใครที่จะเป็นคนรัก ขนาดศาสดานะครับของสามสามสามสี่ศาสนา ก็ยังมี การแอนตี้มีการต่อต้านมีการอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันเป็นปกติของมนุษย์ นะครับโอเคครับทนายก็อยากจะมาพูดถึงประเด็นนี้ว่า เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนน่ะ ตามคดีนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ในระหว่างเนี้ย โอเค บางครั้งก็ได้หามันก็ได้หาจริงๆนะครับแต่ไอ้ได้หานั้นน่ะมันก็เป็นคำตอบที่เรารู้คำตอบอยู่แล้วมันต้องออกมาอย่างนั้น เดี๋ยวทนายก็จะมาพูดถึง คนในหมู่บ้านที่อีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาพูดเนี่ยมันมีนัยยะ นัยยะเหมือนเหมือนจะเป็นการให้ร้ายลุง จริงๆก็ฟังดีๆให้ให้ร้ายลุงเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวทนายจะมาวิเคราะห์ว่า ทำไม เขาถึงต้องทำแบบนั้น ทนายคนนี้เอ่ยปากได้เลยครับว่าทนายขอเอ่ยปากเลยนะคนคนนี้ก็คือ พ่อบอ นะครับมีคลิป มีคลิปที่เกี่ยวข้องแล้วไปพูด เหมือนกับมีการจะไปจ้างวาน คนเนี่ยให้เปลี่ยนคำให้กงให้การอะไรเงี้ย ซึ่งแล้วคนที่เหมือนกับกลุ่มที่ไปใช้ไหว้วานเนี่ยก็คือกลุ่มของ ผู้มี ผู้ถูกฟ้องก็คือลุงนั่นเองแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะครับ คดีนี้ทุกคนนะครับแต่ให้การไปแล้วอ่ะต่อพนักงานสอบสวนเนี่ยแล้วเวลาไปขึ้นศาลเนี่ยก่อนที่จะเบิกความต่อศาลเนี่ยอัยการก็ต้องเรียกมาดูว่าคุณเคยให้การอย่างนี้นะคุณอ่านดูทุกคนก็จำได้แล้วให้การอย่างไร ดังนั้นเนี่ย ชาวบ้านเนี่ยครับ เขาไม่มีส่วนได้เสียแต่เขาอาจจะชอบหรือไม่ชอบหน้ากันก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่เขาก็ต้องเบิกความไปตามความจริงใครจะไปเสี่ยงเบิกความเท็จล่ะ ใครจะไปเปลี่ยนคำให้การล่ะ ดังนั้นเนี่ยมันไม่มีเหตุแล้วครับที่ฝ่ายลุงเนี่ยจะต้องไปเกลี้ยกล่อม พยานฝ่ายตรงข้ามให้มาช่วย เปลี่ยนคำให้กงให้การอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ครับแล้วก็ไม่มีใครก็ทำด้วยเพราะรู้กันอยู่ว่าพยานทุกคนเนี่ย ที่ในหมู่บ้านเนี่ย ทุกคนน่ะเอาอย่างที่ทนายพูดเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยว่า รู้ว่าน้องหายก่อนไฟดับแล้วไฟดับก็ก่อนเก้าโมง แล้วรู้ว่า ขณะที่เกิดเรื่องน้องหายเนี่ยทุกคนเริ่มออกตามหาเริ่มอะไรเนี่ยก็ไม่มีใครเห็นลุงพล ในบริเวณบ้านสามหลังหรือทั้งในหมู่บ้าน นะครับหรือทั้งในหมู่บ้านเลย จนเวลาประมาณสิบโมงเนี่ยนะครับ จึงมีการระดมคนเพื่อค้นหาอย่างเป็นทางการและในเวลานั้น ลุงพลก็ออกไปจากหมู่บ้านแล้วไปรับพระแต่โอเคแกกลับขับรถกลับมาย้อนมามารับ ป้าถอนกับตะม็อกกับป้าแตนที่รออยู่ที่บ้าน ป้าถอน หลังจากที่ไปรับพระมาแล้วก็บกกลับมารับแล้ว สามคนที่รออยู่แล้วก็ไปส่งพระเลย ดังนั้นก็ถือว่า แวบเข้ามา ตอนที่ มีการระดมคนค้นหาแล้ว นะครับทุกคนสบายใจได้ครับ เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตน นะครับโอเคครับขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้มีความสุขความเจริญ ทุกๆคนนะครับที่ชมแม้จะชอบหรือไม่ชอบทนายหรือจะอยู่ฝ่ายตรงข้าม กับทนายก็แล้วแต่ให้มีความสุขความเจริญคิดระวังสิ่งใดให้สมความปรารถนาทุกประการครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทนายด้วยครับสวัสดีครับ